ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel ได้อพี่น้องเด้อ ครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่ 07 ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับ มื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่ 28 สิงหาคม 67 ลาวพัฒนาออก 988 239 ครับ เลขล่างก็ออก 82 เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มาดีแท้ 82 พี่น้อง ถ้าพ่อแต้มจำบ่ผิดก็ว่าเป็นสามงวดแล้วนะครับ ครับ ของปู่ 07 เด้อพี่น้องเด้อ พ่อแต้มสิเบิ่งสถิตินะครับ ย้อนหลังงวดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ครับ วันพุธที่ 28 สิงหาคม 2567 ลาวพัฒนาปู่ 07 บนล่างวิ่งรูด 2 กับ 3 พี่น้อง เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ 2 กับ 3 มาทั้งบนทั้งล่างเลยพี่น้อง ครับ สายวิ่งเอา สายวิ่งสายรูดได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้อง แต่ว่าจับคู่บ่ถึงนะพี่น้อง 36 26 ออก 39 82 นะครับ ฮะ มื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ชัดบ่พี่น้อง ชัดเจนบ่ มาใกล้ๆ จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ครับ วันศุกร์ ครับ ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาปู่ 07 ครับ ชัดเนาะพี่น้องเนาะ ชัดเจน ใกล้ๆ จักหน่อยพี่น้อง ครับ บนล่างพี่น้อง บนล่างวิ่งรูดพี่น้อง 4 กับ 5 นะครับ 4 กับ 5 เน้นที่ 5 พี่น้อง ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ ครับส่วนจับคู่ได้พี่น้องเด้อ นี่ 4 40 41 42นะครับ 5 50 51 52นะครับ 6พี่น้องเด้อ 60 61 62นะครับ 9 ชุด 9 หางเหมือนเดิม ครับปูเน้นให้ที่ 5เนาะพี่น้องเนาะ เน้นที่ 5ก็จะมี 50ครับ 51 52นะครับ ครับ แต่ว่าส่วนตัวที่บ่เน้นนะพี่น้องเด้อ เฮามักเฮาก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมนะครับ มักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาพี่น้องชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะ เอาวันศุกร์ที่ 30 สิงหาคม 2567 เด้อพี่น้องเด้อ ลาวพัฒนาปู่ 07 นะครับ บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 เน้นที่ 5 นะครับ ครับ จับคู่ก็มี 40 41 42 50 51 52 60 61 62 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ปู่เน้นให้ที่ 5 นะพี่น้อง ครับ ฉะนั้นแล้วเฮามักเฮาเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ตัวที่ปู่เพิ่นบ่เน้นให้นะครับ บ่ว่าหลัก 4 หลัก 6 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ขอให้ปังๆ และที่สำคัญก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เฮามักชอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ พ่อแต้มก็ใช้เบิ่งนะพี่น้องเด้อ ปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ บ่ครับ ลาวพัฒนา 30 สิงหาคม 67 บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 เน้นที่ 5 พี่น้อง ครับ 40 41 42 50 51 52 60 61 62 ครับ ปู่ 07 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องเด้อ ครับ คอยเข้าคอยให้แตกปังๆ นะครับ ครับ พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆ นะครับเด้อ ปู่ 07 เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับ ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอา ฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้แตก ครับ พี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆ มันๆ กันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอา อย่าลืมนะพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ ครับ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็พ่อแต้มขออวยพรให้ทุกคนนะครับเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับ ขอให้โชคๆ มันๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับ เอา สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้า ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม